สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน ขอบคุณ fan art จากน้องนะผมวอร์เดนนะครับผมนี่อู้นะครับผม ขอบคุณ fan art จากน้องรถ ดวงติดลบนะครับผม ขอบคุณ fan art จากน้องริวนะครับ ขอบคุณ fan art จากน้องบอสมอสซ่า ใช่ไหมนะครับขอบคุณ fan art จากน้องริวอีกรอบนึงเอาอีกแล้วนะครับ ขอบคุณ fan art จากน้องดีครับนะครับผม ขอบคุณ fan art จากน้องริวนะครับริวประมาณนี้ขอบคุณ fan art จากน้องพีชนะครับน้องพีช ก็ขอขอบคุณ fan art จากน้องไดโนบาลักกี้นะครับ ก็ นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ fan art ก็ส่งมาได้ใน Discord เลยนะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ในใต้ description นะครับ เราไปดูรับชมคลิปกันเลยโอเคนะผมก็สวัสดีครับผมเล็กคือนะวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามที่ว่าทำไมพี่ผมบินอยู่ดีๆแล้วทำไมผมถึงตายอ่ะพี่บินออกไปนอกอวกาศแล้วอยู่ดีๆตายอ่ะพี่นะครับก็คำถามเหล่านี้ก็เยอะมากมายนะผมจะตอบเป็นคลิปแล้วกันนะผมเพื่อที่ผมจะได้กำไรแล้วเพื่อนๆก็จะได้กำไรด้วยนะครับผม win-win กันทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งผมก็ทำคลิปบอกไปแล้วนะผมอยู่ในคลิป5สิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับแมป Omini X นะครับแต่ว่าคนดูก็นะครับอาจจะดูไม่ถึงนะก็เลยมีคำถามตกหล่นมาถึงนี่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อการตอบคำถามนะผมก็จะทำคลิปให้เลยแล้วกันนะครับผมจะได้วินนะผมก็ได้ยอดวิวเพื่อนๆก็ได้คำตอบนะครับไปแล้วก็ไปดูกันว่าทำไมเพื่อนๆนะครับ ถึงบินอยู่ดีๆแล้วแบบว่าอุ๊ยตายอ่ะเอ้ยบินทำไมอยู่ดีๆพี่ผมบินออกไปนอกโลกแล้วผมตายอ่ะพี่ นะผมก็จะบินโชว์นะว่าทำไมเพื่อนๆถึงตายนะ ครับเนี่ยก็บินออกไปปกตินะครับ เราบินออกไปปกติใช่ไหม นะครับผมก็บินปกติเลยนะครับเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับผม ไปบินช้าไปปะเนี่ยฮัลโหลอ้าวค้างเลย นะครับเอาค้างเอาฮัลโหล เอา อะไรครับเนี่ย โอเคนะเพื่อนๆเมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์สะทุนขึ้นมานะครับผม เหตุการณ์นั้นก็จะเป็นเหตุโอ้ยเพลงฮัลโหล นะครับก็นะครับเป็นเหตุการณ์สะทุนอย่างหนึ่งก็คือบินอยู่ไปแล้วค้างนะครับผมค้างไปเลยนะครับ ค้างเหมือนที่เพื่อนๆบอกผมแล้วนะพี่บินอยู่แล้วค้างไปเลยครับ โอเคมันคงไม่ได้เป็นที่คอมผมแล้วนะครับผมมันคงเป็นที่เกมแล้วนะครับผมเกมดี ดีจริงๆเกมนะครับเกมดีจริงๆนะครับ จะดีกว่านี้มากนะครับถ้าเอาอะไรพวกนี้ออกไปให้ได้นะครับนะครับ ไปก็ดูนะผมว่าทำไมเพื่อนๆถึงบินอยู่แล้วตายนะครับนี่ผมก็จะบินโชว์แล้วเพื่อนๆแบบ เอ้ยพี่ผมก็บินแบบนอกอวกาศแล้วอ่ะทำไมผมถึงตายนะครับนี่ไงตายแล้วนะครับเพื่อนๆสาเหตุนะครับแล้วก็วิธีแก้นะ โอ้ ตอนนี้เอา bug music ออกไปก่อนได้ไหม หัวร้อนมากเลยนะ นะครับเพลงเปิดปิด มีไว้ทำไมนะฮะเนี่ยมีไว้ทำไมฮะ โอ้โหนะขอร้อนก่อนนะครับขอร้อนก่อนมานี่ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่นะครับผมโทรศัพท์กดมาเนี่ยกดมาที่แถบโทรศัพท์นะครับให้กดไปที่ฟันเฟืองแล้วก็กดนะครับ coordinate นะครับเปิดดูนะครับผมตำแหน่งนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ค่าเนี่ยครับค่าที่น้อยที่สุดตอนนี้มันไม่ติดลบนะครับ คือเพื่อนๆถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะว่าทำไมพี่ค่าผมเพิ่มตลอดเลย การที่ค่า y เพิ่มนะครับก็คือเพื่อนๆบินสูงนะครับสูงเกินไปอ่ะแล้วค่ามันไม่ลบอ่ะนี่นะครับนี่ อันนี้ก็คือแบบทำยังไงให้ค่าลบก็หันหน้าลงไงครับหันหน้าลงแล้วก็ นะครับแล้วก็บินลงนี่มันก็จะลบให้แต่ใครนะครับผมใครเพื่อนๆคนไหนที่บินออกนอกอากาศแล้วตายนะครับก็คือค่ามันติดลบนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะตายตอนที่ค่าติดลบ 2,000 นะ เนี่ยถ้าค่า y ติดลบ 2,000 เมื่อไหร่เพื่อนๆก็จะตายนะครับ ดูไว้นะครับเพื่อนๆดูไว้ ปุ๊บนี่ นะครับติดลบ 2,000 เพื่อนๆก็ตายก็คือเพื่อนๆนะครับบินต่ำเกินไปนะครับให้บินสูงๆก็คือเงยหน้าขึ้นนะครับเอาอีกแล้ว ให้เงยหน้าขึ้นนะเพื่อนๆนี่นะครับให้เงยหน้าขึ้นเอาโอ้โหว้าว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  ฮัลโหล นายไม่ฟังฉันเลยนะออมิทริก นะครับนี่นะครับก็ให้เพื่อนๆเงยหน้าขึ้นนี่นะครับค่า y ของเพื่อนๆก็จะไม่ลดแล้วแล้วถ้าใครอยากให้มันค่า y มันไม่เพิ่มไม่ลดก็คงที่ก็ให้มันแบบบินขึ้นๆลงๆประมาณนี้ครับ เนี่ยหน้าขึ้นอีกนิดนึงถ้ามันเพิ่มขึ้นเร็วไปก็ให้หันหน้าลงมาหน่อยนึงมันก็จะลดนะครับแต่ถ้าใครมันลดมากเกินไปก็หันหน้าขึ้นนิดนึง นะครับย้ำว่านิดเดียวนะเพื่อนๆให้คลิกขวาหน้าจอแล้วก็เนี่ยนะครับสำหรับใครที่บินในโทรศัพท์ ก็เอามือลูบหน้าจอขึ้นลงนะครับนิดเดียวนะครับผมเพื่อนๆนี่ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่บินออกนอกอากาศแล้วตายนะครับนี่คือวิธีแก้นะครับดูให้จบนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับทำเพื่อตอบคำถามคนที่ยังไม่รู้เรื่องการบินออกไปนอกอวกาศแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงตายนะครับนี่ผมก็มาทำคลิปตอบให้แล้วนะก็ดูให้จบนะครับผมคลิปไม่มีอะไรเลยนะครับคลิปไม่ได้ยาวเลยนะครับดูให้จบนะครับเพื่อนๆจะได้รู้นะว่ามันแก้ยังไงนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยเพื่อนๆบินไปก็จะไม่ตายแล้วนะครับเนี่ย ถ้าค่า y ของเพื่อนๆไม่ติดลบ 2,000 เพื่อนๆก็จะบินได้ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ผมก็มาตอบคำถามแล้วเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาตอบคำถามของคนที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับใครที่ มือใหม่หรือใครที่ยังไม่รู้นะ ก็มาตอบให้แล้วนะครับคลิปต่อไปจะมาตอบคำถามอะไรก็หรือจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอชมกันได้เลยนะผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้าไปแล้วจ้า